สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะครับ อยู่ผมคิมโมจังนะครับ กับสาระล้วน EP 4 นะครับ ก็หลังจาก EP 3 นะฮะทำ sniper ตีบอสไฮด้านะครับ ก็ออกตัวใหม่มานะครับ เจริญพรเถิดโยมนะครับ ตัวใหม่แรงกว่าแน่นอนนะฮะ ก็ ฝากตอบคำถามไว้ที่นี้ด้วยนะครับ ว่าจูฟี่กับ sniper ตัวไหนดีกว่าพี่จูฟี่นะครับ ชัดเจนนะครับ ทุกด้านนะฮะลองให้หมดแล้วนะครับ ใครที่แบบยังไม่หายข้องใจก็ไปดู stream เมื่อวานแล้วกันผมเทได้หนักหน่วงมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เรามาสอนการใส่ของจูฟี่นะครับ แล้วก็การเอาจูฟี่เนี่ยลง dungeon ทางด้านของบอสเวอร์นะครับ ตัวของไฮด้านะครับ มาดูกันครับผม ก็แน่นอนนะตอนนี้จูฟี่น่าจะเป็น choice ที่ดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่โดนปิดวันไหนถ้าบอสมี buff กันกายภาพเนี่ยรับรองว่าจูฟี่ดีกว่าตัวอื่นแน่นอน ถ้า buff กันกายภาพ 100% ก็คงจะต้องเปลี่ยนไปใช้ทางด้านของเฟิงเยี่ยนนะครับ พาไปดูกันก่อนนะครับจูฟี่น้องเขาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ น้องเขาบอบบางหรือไม่ นะครับ อันนี้ใส่คอร์สด้วยนะครับ บวก10 stat level 40 ประมาณนี้นะฮะ ของผมไม่มีของบวกเปอร์เซ็นต์ PVE สักอันนะฮะ ของที่ใส่เนี่ยจะเป็น speed 2นะครับ เป็นเซเว่นไนท์1แล้วก็จักรพรรดิ1นะครับ เป็นเลือด1เคาน์เตอร์1นะครับ ประดับเป็น crit damage นะครับ อันนี้สมควรจะใส่เป็นอย่างยิ่งนะครับ gem เนี่ยน่าจะตายตัวว่าเป็น damage crit damage แล้วก็ดูดเลือดเพราะอะไร เพราะว่าทางด้านของจูฟี่เนี่ยมีบวก attack ตัวเอง 80% แต่ไม่มีบวก damage นะครับ จะไม่เหมือนสนิปนะ สนิปจะมีบวก damage นะครับ skill awake ของจูฟี่เนี่ยก็ยิง 100% 10 ครั้งนะครับ เวลาที่ awake แล้วนะทำให้เรายิงออก skill เร็วขึ้น ออก skill แรงขึ้น ตีแรงขึ้นทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ 10 ฮิตนะ ดังนั้นเราต้องแบบเขาเรียกว่าใช้จังหวะการเล่นนิดนึงนะครับ แล้วก็ skill บนก็เป็นท่านั่งนะ พอท่านั่งเสร็จก็นั่งเสร็จแล้วจะเป็นเหมือน skill ล่าง แต่ว่าเพิ่มมาคือ ตีทะลุ def นั่นเองทั้ง2 skill นะครับ แล้วก็ reset cooldown ด้วยนะครับ นี่คือจูฟี่นะครับ พอมันเป็นอย่างนี้เนี่ยปั๊บ ปกติเราจะใส่ใบเจียวในการตีไฮด้า เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ เพราะว่า1จูฟี่เนี่ยมี passive บวกจุดอ่อนให้ทีม 50% ด้วยนะครับ แล้วก็บวกโจมตีอีก ดังนั้นเราไม่ต้องใส่ใบเจียวนะครับ ที่ต้องใส่เพิ่มเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นเดลโลน มี 2 choice นะ ถ้าเดลโลนนะครับ เดลโลนดีตรงไหนดีตรงมี passive บวก damage 50% นะครับ แล้วก็มีท่าเดี่ยวที่ฟันรุนแรงด้วยนะครับสำหรับคนที่ทำเดลโลนสูงๆนะครับสำหรับคนที่ทำเดลโลนเนี่ยก็ของก็เน้นเป็นอย่างนี้แล้วกัน เป็น speed คีนะครับ แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์1เลือด1เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเคาน์เตอร์2เนี่ยเลือดมันจะน้อยมากนะครับสำหรับเดลโลนนะครับประดับเป็น crit damage นะครับ gem เป็น crit damage ดูเลือดแล้วก็จุดอ่อนเม็ดหนึ่งนะครับ อันนี้ถ้าเป็นเดลโลน แต่ถ้าเป็นกรณีของเราใช้หลี่จิ้งแทนเดลโลนล่ะเดี๋ยวพามาดูนะครับ หลี่จิ้งเนี่ยขอแนะนำเป็นของ2 speed นะครับ ผมลองใช้ของแบบนี้ยืนไหวนะเคาน์เตอร์2นะครับทำให้เคาน์เตอร์มันเยอะที่สุดในทีมนะครับ gem ก็เป็นเคาน์เตอร์ดูดเลือด1เม็ดแล้วก็บล็อกนะครับสำหรับหลี่จิ้งนะฮะถ้าจะใส่หลี่จิ้งก็แทนตำแหน่งเดลโลนได้เลย ตัวที่สำคัญ ในไฮด้าก็คงจะเหมือน
We wait for the day to come.
เดิม นะครับ ก็เป็นอาชูล่านะครับกันสถานะอัมพาต6 turn นะครับแล้วก็กัน3ครั้งด้วยนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมี skill ปักหัวนะครับเรียกสั้นๆว่าปักหัวแล้วกันนะครับทำให้เราตีไปโดนตัวนี้นะครับเวลาออก skill เดียวหลังจากโดนปักหัวนะครับเป็นเวลา2 turn นะครับ สำหรับอาวุธเนี่ยก็ต้องเป็นจุดอ่อนแน่นอนนะครับเป็นเลือด1บล็อก1หรือเลือด2ก็ได้นะครับ gem ก็เป็นดูดเลือด crit rate แล้วก็ block rate ก็มีคนบอกว่าเอาพี่อย่างนี้จุดอ่อนก็ 100% สิ ไม่ต้องห่วงครับผมถึงเราเอาไปเจียวออกนะฮะเราได้ จุดอ่อนจากจูฟี่อยู่ดี
I'm ready to take my aim.
นะครับดังนั้นบวกกันแล้วมันเกิน 100% แน่นอนนะครับ
Royals do it
ลาเชลบวกเคาน์เตอร์ทีมนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีตายเกิดนะครับและ
elegantly.
skill สำคัญมากๆที่ไม่มีใครแทนเธอได้ก็คือ skill นกฟินิกนะครับก็คือลดโจมลด def 80% นั่นเองนะครับแล้วก็ท่าล่างเนี่ยเป็น crit เสมอนะครับดังนั้นเราใส่2 speed นะฮะแล้วก็ใส่ ประดับ crit damage ได้เลยเพราะมีท่า crit เสมอเป็นท่าเดียวอยู่แล้วนะครับมีดูดเลือดมี crit damage มี block rate นะครับซึ่งบอกเลยว่าท่าบนของราเชลเนี่ย1เกมถ้าคุณเล่นถูกจะได้ใช้แค่ทีเดียวเช่นเดียวกับท่าล่าง ของอาชูล่านะครับ
We wait for the day.
เดี๋ยวดู step กันต่อไปแล้วกัน นะครับซีกเนี่ยผมเปลี่ยนมาเป็นเล่น speed 1 crit 1นะครับเพราะว่าต่อไปเนี่ยพอเราลง เผื่อไว้ลงมังกรขาวผมไปเปลี่ยนใส่ speed 2ทีหนึ่งนะครับแต่ซีกมันจะไม่ค่อย crit ไงพอผมเล่น damage เป็นจูฟี่แล้วเนี่ยยังไง speed พอแน่นอนนะครับผมเลยเล่นเป็น crit 1 speed 1นะครับแล้วก็เป็นบล็อกเป็น เลือดนะฮะ ระดับนี้ก็เป็น crit damage ถามว่าต้องทุ่มเทใส่ซีกขนาดนี้เลยเหรอ5ดาวก็ได้นะซีกเป็น damage รองจากทางด้านของตัวจูฟี่นะครับเดี๋ยวในการเล่นเราจะรู้กันนะครับแล้วก็มีดูเลือดมี crit damage แล้วก็ crit rate นะครับเพิ่ม crit เข้าไปนะครับ crit 1 22นะครับบวกอาวุธอีกนะครับ34นะครับแล้วก็ crit ตัวมันอีก30นะทำให้มันติด crit ค่อนข้างจะ เกือบเกือบ 100% เลยนะครับแล้วก็การ stun ให้ทีม6 turn อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ที่ได้ใช้คือท่าล่างครับผมก็ยิง300 damage นะครับ 300% damage แล้วก็บวก damage ให้ตัวที่โดน buff นี้นะ 80% 2 turn นะครับแล้วก็ skill บนเนี่ย 600% นะครับทะลุ def ทำให้แรงมากๆนะครับเป็นอีกท่าหนึ่งที่ใช้รองจากทางด้านของเจ้าจูฟี่นะครับก็เรียกว่าสำคัญเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองเล่นให้ดูจะรู้เลยถึง step นะครับ ก็ยืนตำแหน่งแบบนี้ก็ได้นะฮะก็รู้สึกไม่ตายแต่เพื่อนคนไหนทำตัวไหนบ้างก็เอามาหลบตำแหน่งล่างๆหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันนะทั้งเดลโลและหลี่จิ้งอย่างละ1รอบนะครับ เมื่อวานตีได้ประมาณ 3.6 นะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย buff อย่างนี้นะฮะลดแค่ damage อย่างนี้นะครับก็ไม่ควรจะน้อยกว่าเดิมนะถ้าไม่กดผิดนะครับว่าแล้วก็ let's go เปิดมาถึงลาเชล buff ไปก่อนเลยนะครับนกฟินิกเลยนะฮะ เปิด auto skill ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะ buff เสร็จก็ปักหัวนะครับ อันนี้คือไม่ต้องสนเลยว่าบอสมันจะออก skill อะไร บอสมี3หัวนะครับ ดังนั้น3 skill แน่นอนถูกไหมนะฮะ มันจะออก3 skill ติดแล้วมันจะเว้นระยะนิดนึงนะครับ ปักไป1ทีเสร็จแล้ว buff เพิ่ม damage ค่าของซีไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าซีก็ติดคีย์บ่อยกว่าเมื่อวานไหมนะ ผมไปแก้ของมานะครับ เนี่ย skill ที่2มาแล้วเหลืออีก1 skill มันจะออก3 skill ติดแล้วก็เว้นระยะไปนิดนึง ลืมพาดู passive ใช่ไหมเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวให้ดูนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรากดท่าจูฟี่เลย ไม่ต้องงก กดท่าบนไปเลยนะครับ อันนี้เครดิตพี่บิ๊กด้วยนะ แอบไปดูของพี่บิ๊กแล้วก็มาโมนิดนึง พี่บิ๊กสิวัตรนะฮะ มันจะใช้เลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็น turn เราพอดี เพราะว่าบอสมันออกไปแล้ว3 skill skill มันหมดอยู่ ออก skill นี้แล้วเดี๋ยวกด skill บนได้เลยนะครับ หาจังหวะกด skill บนได้เลย หรือจะ skill ซีก่อนก็ได้นะ ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ จะต่างช็อตยิงเดียวนิดหน่อย โอเค เนี่ยบอสมันก็จะวน skill มาพอดี ถ้าเดลน่าจะแรงกว่า อันนี้กรณีของไม่มีหลีจิ้งเนี่ย step มันค่อนข้างตายตัวนะครับ ถ้ามีหลีจิ้งเนี่ย จังหวะการเล่นมันจะปรับไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลีจิ้งมันจะออกเคาน์เตอร์ไม่เคาน์เตอร์ตามจังหวะออก speed ลด cooldown อะไรเงี้ย ค่ามันจะไม่เป๊ะเท่านี้นะฮะ โอเคครับ2 นาทีครึ่งนะฮะ กำลังจะครึ่งทางแล้วนะครับ ก็1,300 อยู่นะฮะ ต้องเร่งตามพอสมควรเลย damage ถ้าไหนคิดว่าแรงสุดก็ใส่ไปนะครับ ลาเชลน่าจะแรงกว่านะ พอคีเสมอ แล้วก็ทะลุ def ด้วยนะครับ เป็น Knight ด้วยนะ 42 นะฮะ เพิ่งเลือกมาทำเสร็จนะครับ ออกท่าเดียวไป ถ้าดึง turn ดีๆเนี่ย turn จะไม่ไหลมากครับ แล้วก็ buff มันจะอยู่ได้จนครบ5 นาทีเลยนะฮะ โอเค 400,000 กว่านะฮะ 1 ดอก ผมใช้ buff กิลเป็น30% นะฮะ บวก physical 30% เดี๋ยวจะลองกับรีจิ้งอย่างละรอบนะ เทียบดูความแตกต่างกันละกัน ถ้าเล่นแบบวัดแต้มก็ไม่แนะนำให้ buff ลาเชลนะครับ ให้วน skill ไปเลย เอา damage ให้มันแรงที่สุดนะครับ ขึ้นเทน3นี่ตายแทบหมดอยู่แล้ว 2 skill นะครับอีก1ชุดจูฟี่รุ่น buff อย่าหมดแล้วกัน3 ล้านกว่าแล้วนะฮะ น่าจะทันอยู่นะ อีก1ชุดนะฮะ4 ล้านได้ไหมอ่ะ โอ้ยปักหัวหายครับต้องปักก่อนนะ ปักก่อนแล้วโอ้ย buff ไอ้นั่นหายปะ buff ของราเชลหายอ่ะ ถ้า buff ถ้าราเชลแล้วยิงไม่น่าจะทันนะครับอันนี้ขาดทุนไป1ช็อต นะครับ มันต้องยิงไปเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว buff มันไม่ติดอยู่แล้ว นี่ขาดทุนไป1ทีนะครับ จะได้อ่ะแต้มหายเติม เรียบร้อยฮะประมาณ3.7 ล้านเท่านั้นเอง ก็ถือว่าไม่ เมื่อกี้ควรได้มากกว่านี้ แต่ก็ไม่แย่นะ ไม่แนะนำให้รีนะครับการรีมันไม่คุ้มอยู่แล้วนะรอบละ10 B รางวัลต่างกันนิดหน่อย นะครับไม่จำเป็นต้องรี อันนี้ผมรีเป็นวิทยาทานให้เฉย นะครับรอบต่อไปเดี๋ยวก็ลองทางด้านรีจิ้งแล้วกัน เดี๋ยวดูว่ามันต่างกันแค่ไหน โอเค3.7 ล้านนะครับ คร่าวๆก็ใช้ได้อยู่ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ทันชุดสุดท้ายเนาะ โอเคครับผมมาดูกันนะครับเมื่อวานเนี่ยได้3.6 ล้านดีกว่าเมื่อวานนิดนึง เราลองเป็นหลี่จิ้งนะครับ มาดูว่า step มันจะต่างกัน ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว มันกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าความเสถียรจะน้อยหน่อยถ้าเป็นหลี่จิ้งนะฮะ หลี่จิ้งอยู่ไหนจ๊ะ Hello โอเค ก็แทนเดโรนไปเลยนะดื้อๆเลยแทนกันดื้อๆอย่างนี้เลย นะครับวิธีการเล่นก็มาดูกัน เปิดด้วย buff ราเชลอะ step ไหนก็คือนะครับลด damage ไปก่อน ลด damage ลด def ไป มาแล้วท่าล่าง ปักไปครับผม การันตีก่อนเลยว่า เราจะตีไม่มั่วแน่นอน เกรดลีจิ้งจะเคาน์เตอร์ทุกดอกเพราะว่าเปอร์เซ็นต์รวมเคาน์เตอร์มันประมาณ80กว่าแล้วก็บวกกับทางด้าน ราเชลอีกนะครับมันทะลุ 100% นะฮะดังนั้นถ้าหมู่มาคือหลีจิ้งเคาน์เตอร์ตลอดแน่นอน นะครับ
Concentrate.
ยิงไปครับหนึ่งที ยิงมา2ทีฮะ คูลดาวอย่างไว อันนี้ถ้าอาจจะไม่ต้องกดซีกเลยนะครับถ้าเกิดเราเล่นหลี่จิ้งนะฮะ ดีสำหรับคนที่ไม่ได้ทำซีกแบบหนักหน่วงมากครับ Damage จะเบากว่าใส่เดลโลนพอสมควรนะฮะแต่ว่าได้ยิงบ่อยกว่า ยังไม่มีเวลากด skill บนแต่ต้องกดนะฮะเพราะว่าเราต้องใช้คุม10วินะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรีจิ้งมันรี cooldown ให้อยู่แล้ว เรียกว่าตัวอื่นนี่เอาไปยืน บับบับบับอย่างเดียว อันนี้ต้องลุ้นว่าจังหวะท้ายๆเนี่ย skill มันจะวนมาพอดีไหมนะฮะสำหรับ skill cooldown ของจูฟี่นะครับก็อาจจะได้ออกหลายชุดกว่านั่นเอง นะครับแต่ว่า damage ก็จะเบากว่าการใส่เดโลนพอสมควรนะฮะ แล้วแต่แนวแล้วกันเนาะ ชอบแบบไหนบูบูดูเดือดหรือว่าชอบแบบ กดรัวๆนะฮะเลือกเอา คะแนนน่าจะไม่หนีกันมากนะครับถ้าเล่น step คล้ายๆกัน ต่างแค่ว่าถ้าเราเล่นหลี่จิ้งเนี่ยเราต้องมือไวใจเร็วนิดนึง นะครับ อาเชลน่าจะแรงกว่า โอ้เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ สเปซเต็มลืมลบนะครับเดี๋ยวมาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ ได้ยิงไหมเอ่ย โอเคได้ยิงพอดีนะ น่าจะได้ท่าบนพอเคาน์เตอร์แน่นอนนะ สังเกตจูฟี่60วิเนี่ยแล้วแบบลด cooldown อีกเนี่ยแม่งแป๊บๆได้ยิงนะฮะ เรียกว่าซาดิส ถึงใจแน่นอน ขออีกหน่อยไป ชุดนี้ก็ขออีกสักชุดหนึ่งนะฮะน่าจะได้เยอะ โอ้3.7 ล้านนะฮะหลี่จิ้งน่าจะเยอะกว่านะครับที่ผมดูเนี่ย ถ้าใครเล่นแบบเดลโลนหนักๆทำของหนักๆเดลโลนอาจจะหนักกว่าก็ได้ โอ้เกิน5 นาทีไปแล้ว อดแดก ปักหัวกลางด่วน ปักหัวกลางยังติดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าลาเชลไม่ติดแล้วนะ6 นาทีนี้สู้ไม่ได้แน่นอนนะต้องรีบตี โหใช้ท่านั้นไม่ได้เพราะว่า skill เหลือ skill หนึ่ง นะครับ ใช้แบบเดิมไม่ได้ ก็โดนลบ buff ด้วยครับเร่ง turn ไป เรียบร้อย3,800,000นะครับ ตายเถอะ ตีที่เป็นแสนนะครับล้าน ไม่ใช่แสน ตีเป็นล้าน ติดจุดอ่อนธรรมชาติไป โอ้โหไม่ติดฮะ เรียบร้อย โอเคฮะก็คร่าวๆประมาณนี้นะ ยังไม่ชำนาญมากเดี๋ยวถ้ามีเทคนิคเพิ่มเติมก็เดี๋ยวว่า นะครับชิปหายลืมเปลี่ยนหัว นะครับที่ตีเมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนหัวว่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวแล้วตีอีกรอบ เศร้าๆนะครับโอเคแป๊บหนึ่งมาฟึบ โอเค ไปเปลี่ยนหัวเป็นเดโรนมาแล้ว นะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกัน มัสซรี่นะฮะก็คงจะเหมือนเดิมแหละนะครับ โอเคมัสซรี่คือประมาณนี้นะครับ โอเคมาต่อกันนะครับ อีกรอบอีกแล้วเหรอเสียบี้อีกแล้วนะฮะไม่เป็นไรนะฮะรีให้ดูแล้วกันนะครับผมรีคนเดียวไม่ต้องมานั่งจ่ายกันทุกคนนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่แต้มมันแท้จริงอันนี้แหละรอบสุดท้ายของจริง แต้มอันแท้จริง ทีนี้นี่เหมือนไม่ได้รางวัล เพราะว่านั่งรีเป็นวิทยาทาน รัวๆ ปักป้าย ปักใบไม่ใช่ปักป้าย หรือจะเป็นปักเป้า โอเคเหมือนเดิมฮะใช้แท็กติกเดิมได้นะฮะเพราะมันครบ3ท่าแล้ว วนมาแล้ว
As light as a butterfly. Wind that divides
ใช้เลย
both earth and sky, lend me strength!
โอ้ไม่ได้ออก ต้องดีกว่ารอบที่แล้วนะฮะเราเปลี่ยนหัวมาแล้วนะรอบนี้ พลาดง่ายๆเลยนะ โอ้ไม่ทัน1วิจะสลับ4 ล้านต้องมาแล้ว อันนี้ต้องได้ใช้ท่าลาเชลแล้ว กด2ท่าแล้วก็ standby ไว้1ท่านั่นแหละ เหลือนาทีหนึ่ง3 ล้านแล้ว น่าจะได้นะฮะ จังหวะใช้ได้อยู่เกมนี้ โอเคพอดีเลย ก็ลุ้นหลี่จิ้งออก cooldown สักที2ทีนะครับจะได้ใช้ท่าหนึ่ง นั่นแหละฮะ จะได้ใช้2ท่า ขอหน่อยหลี่จิ้งออก speed หน่อยสักหนึ่งที อย่างนี้น่าจะไม่ได้ออกฮะ จริงๆเมื่อกี้งกดีกว่านะ4วิน่าจะได้ออกพอดี อย่างนี้ไม่ทันดิ ไม่ทัน5ทีฮะปักใหม่ฮะ
No.
ออกไม่ทันมีทีนึงอ่ะเสียดาย อย่างที่บอกนะเล่นหลี่จิ้ง damage มันจะไม่เป๊ะเหมือนเล่นเดลโลนนะฮะ โดนเร่ง turn ไปอีก เรียบร้อยฮะก็ไม่ต่างกันมากขึ้นอยู่กับสถานการณ์แต่ละเกมนะฮะ อันนี้ขนาดปรับหัวจมมาน่าจะดีกว่าเดิมนะแต่สถานการณ์มันไม่เป็นใจเท่า นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ สอนตีบอสวันนี้นะครับผมสารแล้วรู้ EP 4นะฮะ ไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ